สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน
สุดกลั้นปีเตอร์ คอร์ปเผยภาพล่าสุดอยู่พร้อมหน้าครอบครัวในรอบ 3 ปี หลังภรรยาแยกทาง เชื่อว่าหลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับพลอย พลอยพรรณ ทวีรัตน์ซึ่งเป็นอดีตภรรยาของปีเตอร์ คอร์ป ไดเรนดัลแต่ปัจจุบันทั้งคู่ได้แยกทางกันไปแล้ว แต่ก็ยังคงทำหน้าที่พ่อและแม่ที่ดีของบุตรชายทั้งสองคนน้องแพนเทอร์และน้องภูมาอีกด้วย โดยหากใครติดตามชีวิตครอบครัวก็จะรู้และเป็นที่ทราบกันดี ว่าทางพลอย พลอยพรรณนั้นเป็นคนดูแลบุตรชายทั้งสองคนน้องภูมาและน้องแพนเทอร์เป็นส่วนใหญ่ และจะมีบางครั้งที่อดีตสามีปีเตอร์แวะมาหาลูกๆน้องภูมาน้องแพนเตอร์ ซึ่งถือว่าเป็นมิตรภาพที่ดีของครอบครัวที่น่าเอาเป็นแบบอย่าง ซึ่งทั้งคู่นั้นได้แยกทางกันหลังจากทั้งคู่ได้เข้าพิธีแต่งงานกันเมื่อปลายปี 2556 โดยก่อนหน้านี้หนุ่มปีเตอร์ก็ได้ออกมาโพสต์รูปภาพของบุตรชายทั้งสองคนอย่างน้องแพนเตอร์และน้องภูมาหลังได้รับมาเล่นที่บ้านพร้อมระบุแคปชั่นว่า ทีแรกกะว่าอาทิตย์นี้จะพาสองเสือไปเที่ยว แต่สองเสือมีความเห็นตรงกับป๊าป๊าว่าอยากมานอนเล่นที่บ้านป๊าป๊ามากกว่า จะได้มีเวลาอยู่ด้วยกันมากหน่อยครับสามทหารเสือ และล่าสุดทางด้านปีเตอร์ คอร์ปพร้อมหน้าลูกๆและหลานชาย หลังได้กลับมารวมตัวกันอีกครั้งในรอบ 3 ปีครึ่ง ซึ่งงานนี้ต้องบอกเลยว่าทำเอาชาวเน็ตถึงกับเลือกโฟกัสไม่ถูกเลยทีเดียว แถมแต่ละคนยังหน้าตาดีมากๆอีกด้วย โดยทางด้านปีเตอร์ คอร์ปได้ระบุแคปชั่นเอาไว้ว่าลูกหลานเต็มบ้านรวมตัวกันครั้งแรกในรอบ 3 ปีครึ่งครับ โดยเขาเองเคยเปิดใจถึงเรื่องการได้เจอลูกๆว่าเจอเรื่อยๆครับ แต่อาจจะเป็นช่วงๆนิดหนึ่ง แล้วแต่ตารางการทำงานด้วยครับ ตอนนี้อาจจะลุยกองละครของตัวเอง เราก็มีเวลาเป็นช่วงๆ เด็กจะว่างวันหยุดสุดสัปดาห์ ซึ่งของผมกองถ่ายละครส่วนใหญ่จะเป็นช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ ถ่ายในวันพฤหัสบดีศุกร์เสาร์อาทิตย์ ถ้าเลี่ยงหรือขอคิวไม่ได้ก็จะไม่ได้เจอสุดสัปดาห์นั้น ผมก็พยายามคุยกับคนที่จัดคิวตารางว่าหากเสาร์อาทิตย์เว้นได้ขอเว้นตารางหน่อยแล้วกัน ซึ่งพอได้เจอทีเด็กๆก็วิ่งมากระโดดกอดปีนกันเป็นลิงเลยครับ อย่างเมื่อวานก็เพิ่งวิดีโอคอลเพราะหากช่วงไหนไม่ค่อยได้เจอก็ขอให้ได้เห็นหน้านิดนึง เรียกได้ว่าต่างคนต่างทำหน้าที่พ่อแม่อย่างเต็มที่ที่สุดนั่นเอง ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก lastnewsroom.info
ขอบคุณครับ